การนำเสนอผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ของนางจุฬาภรณ์บุญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมพิมายศึกษา ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนหลักสูตรสถานศึกษา ภายใต้แนวคิดเรียนที่ชอบ อาชีพที่ใช่ ได้งานทำ นำความสุข ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย 1. ห้องเรียนวิทย์ คณิต ภาษา 2. ห้องเรียนศิลปะเทคโนโลยีดิจิทัล 3. ห้องเรียนอาชีพ 4. ห้องเรียนกีฬา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกอบด้วย 1. แผนการเรียนวิทย์คณิต 2. แผนการเรียนภาษา ศิลปะ เทคโนโลยีดิจิทัล 3. แผนการเรียนกีฬาอาชีพ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้สร้างและพัฒนาระบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางการลดภาระการประเมิน 6 ล ของสพฐ มาใช้ในการบริหารงานผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ซึ่งประกอบด้วยจำนวน 16 รายการ 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนใช้วงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานตามระบบดังนี้ 1. ระบบการนิเทศภายใน โดยใช้หลัก 5 ส 2. ระบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้ PA เป็นฐาน 3. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยหลักการ 5 ขั้นตอนยกกำลัง 4 ใจ 4. ระบบการประกันคุณภาพภายใน ด้วยคุณภาพ 4Q plus 6 Steps ควบคู่กับการสร้าง NPSS Model ผ่านทฤษฎีระบบเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายจากรูปแบบ NPSS Model โดยมี N Network เพื่อสร้างความร่วมมือให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้แก่ 1. ศิษย์เก่า 2. ผู้ปกครองชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น 3. หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองโดยการศึกษาค้นคว้า อบรม สัมมนา ตามสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหาร และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยการนำเสนอผลที่ประสบความสำเร็จ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา การสร้างรูปแบบการบริหารงานโรงเรียนด้วย 4 ห่วงคุณภาพผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ที่ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษา 1. การวิจัย 2. เทคโนโลยี 3. ศาสตร์พระราชา 4. NPSS Model เป็นรูปแบบการบริหารที่มุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างสมดุลรอบด้าน มีความสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี มีความสามารถ และมีความสุข ปรากฏผลดังนี้ ด้านนักเรียน จากการสร้างและพัฒนาตามรูปแบบ NPSS Model ประสบความสำเร็จซึ่งเป็นไปตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ 1. นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยได้รับทุนการศึกษาจากทุกๆ ภาคส่วนรวมทั้งสิ้น 960,500 บาท 2. นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ซึ่งส่งเสริมให้นักเรียนได้มีเวทีแสดงออกถึงศักยภาพของแต่ละบุคคล ในการเข้าร่วมการแข่งขันทางด้านดนตรีกีฬาอาชีพอย่างต่อเนื่อง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. ครูได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการจำนวน 3 คน และชำนาญการพิเศษจำนวน 7 คน 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และการเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านสถานศึกษา 1. รางวัลยอดเยี่ยมชนะเลิศลำดับ 2 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตพื้นที่ โดยมีรูปแบบ 5 ขั้นตอนยกกำลัง 4 ใจ 2. รางวัลยอดเยี่ยมสถานศึกษาที่ดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นเลิศ โดยมีรูปแบบคุณภาพ 4Q plus 6 Step 3. โรงเรียนได้รับเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ OBEC Special ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 สาขา